เห็นได้ไงวะ <laughs> เทพเพื่อนเทพเห็นไหมผมบอกแล้วว่ามันต้องคิดว่าผม hack map ให้เก็บ stack มา อืม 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 มี stack ก็เล่นง่ายเฮ้ย เฮ้ยโดนนะ โดนนะน่ะอย่าหาว่ากู hack map นะ โดนนะน่ะ สวัสดีครับที่เหนียวเช่นเคยนะฮะกับจาก HopesGaming เอามาเพื่อนวันนี้เราอยู่กับ Charlotte offlane กันดีกว่านะฮะ ช่วงนี้ งานเยอะนะเพื่อนอาจจะหายหน้าหายตากันบ่อยหน่อยนะช่วงนี้โอ้โหงานเยอะมาก <laughs> มา เรามาเล่นเกมก่อนดีกว่านะครับเนาะ ตอนนี้เราก็2 carry เขาก็2 carry นะครับ แจกดาวครับ คืออะไรเอ่ย มันไม่แจกเหรอเพื่อนแบนตัวมันได้ระยะกับเราอีกนะcarry ยืนเลนกับ offlane เนี่ย เพราะเราเปิดก่อนด้วยแหละ ผมเปิดเป็น pick แรกแหละ <laughs> เอ้ย pick จะบอก pick แรกก็ไม่เชิงก็เปิด pick สองอ่ะเปิดก่อนเลย โอ้ไงล่ะ เป็นอีกอย่าทิ้งฉัน โอ้โหมันทิ้งกูจริงว่ะ <laughs> คิกซี่ขึ้นมาแล้วคิกซี่ขึ้นมาแล้ว เฮ้ยโอ้โห <laughs> เพื่อนต้องถอยแล้วเพื่อน รีบขึ้นกันมาแท้ เคลียร์ไกลเคลียร์ไกลเคลียร์ไกล เฮ้ย <laughs> ผมดีนะผมดีนะเพื่อนฝากด้วย อ๋อมอทอ support เหรอ ต้องเปิดตัวสุดท้ายนะมอทอสมันจะเปิดก่อนก็โดนแก้ง่ายเหมือนกันนะ แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้มีตัวอะไรแก้มอทอสเลยนะเพื่อนๆมอทอสรับสบายสบายเลย อีกซี่ไม่รับกลางกันเหรอลูก ไม่เล่นหลายวันจัด มือไม้แข็งทั้งหมด เออเพื่อนเพื่อน เอามาเพื่อนเอามาเพื่อน โอ้ยโอ้โห จะตายครับหมดแล้วตรงกลาง <laughs> อะไรครับเนี่ยอู้ damage ต้นเกมเขาเอาเรื่องเลยวะ อันนี้ของกันเวทน่าจะออกท้ายๆหน่อยเนาะ มาทอสไม่ขึ้นของเหรอ ไม่ได้เก็บ stack มา อืม อืมอืม มี stack ก็เล่นง่ายเฮ้ย เฮ้ยโดนนะน่ะ โดนนะน่ะจะหาว่ากู hack map น่ะ โดนนะน่ะ โดนนะน่ะไม่ใช่ไม่โดน เห็นได้ไงวะ <laughs> เทพเพื่อนเทพเห็นไหมผมบอกแล้วว่ามันต้องคิดว่าผม hack map <laughs> แล้วบอกเพื่อนผมบันทึกหน้าจออยู่ <laughs> ถ้ากู hack กูโดนแบนไปแล้วเพื่อน เขาเรียกว่าการคาดเดาการเคลื่อนที่เว้ยเป็นไงแอคแอคแอคอีกแล้วแอคอีกแล้ว ถ้ากูเห็นนะเพื่อนไอ้จังหวะตั้งแต่ต้นเกมกูไม่โดน3ตัวกูโถมมาหรอก ไอ้ Charlotte นี่มันมีของว่ะ ตานี้ ได้ไฮไลท์แล้ว แพ้ก็ไม่เป็นไร ได้ไฮไลท์แล้ว ไม่ค่อยได้รับกลางเลยว่ะ ผมทิ้งวนนานบนจะแตกเพราะวะ เฮ้ย อ๋อเช็คชัวร์นี่มันเช็คชัวร์เช็คชัวร์ เพื่อน คนกูจะแตกอะดิเพื่อน อืม เอ้ยไม่มีคนรับกลางเลย อืม เพื่อนไม่มีใครรับกลางจริงเหรอ โอ้ เฮ้ยข้างล่างก็ยืนทำอะไรกันอ่ะ โอ้ เคียยังไงครับเนี่ย ผมอยากได้สเปียร์รองว่าผมจะได้ออกนี่สักทีก่อนสะท้อนเนาะ อี ตัดแล้วอ่ะ นี่ตาดิเพื่อน <laughs> โอเคโอเคเอาว่ากัน โอ้ดูดิ งบผมสองตัวเพื่อน เออ เฮ้ย โอ้ยไม่มีตัวเอาหน้ากระแทกพุ่มไปเลยว่ะ <laughs> เออ แอลซ้ายเพื่อนเข้าหน่อยเพื่อนแอลซ้ายอ่ะ เห็นไหม มาทอดอิงเดินกองหน้าให้หน่อยดิเพื่อน ล่างอีก อืม หยิบบน เดี๋ยวรอได้กอดสะท้อนแล้วเดี๋ยวตอนนี้ผมอาจจะเปลี่ยนรองเท้านะ แต่กำลัง คิดอยู่ว่าจะเอารองเท้าอะไร โอ้ย แครี่คือกูไม่ได้ <laughs> โอ้โดนมันซอยฟรีจังวะ เดี๋ยวเราต้องไปทำร่างต่อดีกว่า <laughs> เฮ้ยตอนนี้ไฮไลท์เยอะว่ะเอ้ยเพื่อนกลาง กลาง เฮ้ย ไม่ไหวแล้วนะ นี่ แรงจังเอาไวโอ โอ้กอดสะท้อนกอดสะท้อนเพื่อนเพื่อนกูไม่ไหวแล้วเพื่อน เอ้ย เพื่อน เฮ้ยดาวฟรีว่ะรายนี้ฝั่งตรงข้ามมาดาวฟรี เอ้ย <laughs> อ่ะได้เวลากันเวทแล้ว โอ้ต้องมีคนยิงป้อมอ่ะผม ก็คิดช้าไปไหม เพราะตัวผมอย่างที่รู้ว่าตัวผมมันต้องตอดเอาอ่ะเออ ดิ เอ้ย ไม่เช็ค dark บ้างเหรอเพื่อน ทำได้กันทำได้กัน แวนอยู่นี่ ไอเคอยู่นี่ ข้างล่างกี่ตัวผมไม่แน่ใจนะถอยก่อนดีกว่า กูไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้วเอ้ยกูไม่ไหวแล้ว <laughs> เออตาดีแพ้ก็ไม่ซีเรียสตานี้ ได้ไฮไลท์อะไรเต็มไปหมดเลยว่ะ เออ แอบเพื่อน RV มันประมาณนี้แหละเนาะ ตัวแรงตัวแรงมันต้องเจอแล้วช่วงแรงประมาณเนี้ย ยอมตัวมัน late ด้วยแหละเพื่อนเออ ไม่รู้จะพูดไงเหมือนกันเพราะตัวเราก็โดน carry ไคปีอยู่แล้วอะ <laughs> แต่ผมก็ไปล้วงมันไม่มีคนตามมาดิ ต้องให้มอทอสแบบเปิดสวยๆเพื่อน เองเปิดผมตามเลย แต่ตอนนี้เราก็ skill ไม่ค่อยแม่นเลย เออเพื่อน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  ในฟ้าเราเยอะมากเพื่อน โอ้ไกอามาไม่ทัน <laughs> ไม่งั้นจะได้เลือดเด้งคืนมาหน่อยเพื่อน เพื่อนเพื่อนหมอทอดโดนยิงฟรีมากเลยเพื่อนเพื่อนจ๋า <laughs> หมอทอดคงกำหมัดนะไม่เข้าวะเอ้ยผมเข้าเป็นสตั๊ดแวนเคนแวนไอโอแล้วนะแต่มันไม่มี damage ตามมาเพื่อนๆให้ผมทำไงอะ โอ้มันแรงแล้วดิ ย้อนบอกตานี้กูอีกแล้วกูเต็มเต็ม โอ้ย้อน <laughs> เป็นรองเท้าดีกว่าวะ เอาตอนนี้เราขึ้นเป็นไกอาเนาะ เราจะหายปะวะ ไอ้คลิปบน ไม่คิดว่ายอมจะเดินมาทางนี้ <laughs> อะไรที่คาดไม่ถึงมักจะเจอเสมอ เฮ้ยใครโดนมาน่ะ โอ้โหโอ้โหดูยิงผม ไม่ไหวแล้ว มาหน่อยจ้า เออมาหน่อยจ้า ได้ยิงก็ยิงได้นี่ย้อน <laughs> ตัวเองแรงอะ ยิงปิกทำไมก่อน <laughs> คิดช้าไปหน่อยสมองดีเลย เดี๋ยวผมจะขายนี่นะ ไม่มีอะไรเลย ไอ้เพื่อนแดนแยนเรา ต้องให้พลังกันดิสู้สู้สู้ สู้ อยากจะไปทำลงทำเรียนอะไรไม่ได้เลยโอเคอย่างนี้ทำได้แล้ว ขีดล่างชนอยู่ขีดข้างบนน่าจะมาตรงนี้ โอ้ก็ยื้อกันจนถึง14 นาทีจนได้ โอเคโกกลาง ไปดีกว่า มาปิดเราหรือเปล่า ไปแล้วจ้า รับเล่นก็ดีเท่ ทีม ตายเกิด เพื่อนเพื่อนเพื่อน มา ต้นดาต้นดาเพื่อน มารวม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 ไปเดียวไปเดียววัดไปเลย ไปเดียววัดไปเลย โอ้ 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 เพื่อนมาดาได้นะเพื่อน เอ้ยอย่าฝืนอย่าฝืนมันเล่นในป้อมนั่นไงว่าแล้วอย่าฝืน เอ้ยเรื่องทั้งหมด เอาเพื่อนคิดดีกลับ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  โอ้โหเอ้ย ไม่มีตัวหายตัวเรือเรา จะทำไงอะเพื่อน มันต้องพึ่งยอนดิเราต้องพึ่งยอนดิ อืม อย่างนี้ดีกว่า เอาแค่อย่าโดน โรยออนยกก็พอแล้ว เพื่อน dark ไหมเพื่อน มันจะเสีย dark ก็เพื่อน เสียแหละคิดว่านะ อ่ะมีคนอยู่ dark อ่ะเห็นไหมว่าแล้วต้องเสีย <laughs> คลิปนี้โอเคอยู่ <laughs> อะไรคือโอเควะ โอ้ย โอ้ย โดนติด stack เค้ก จะได้แต่เกิดอยู่แล้ว อ่ะ โอ้เลยออนตอนนี้ก็เล่นดีเนี่ยชอบชื่อเลยออนนะ <laughs> จะโดนไหมเนี่ยกู จี้ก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 ี้ไม่ได้ลูกกี้กี้ไม่ได้ โอเคไม่เป็นไร <laughs> ถือว่า ได้สีสันแล้วกันนี่เอาแล้วครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ หนึ่งวันกับ RoV เล่นเกมแรกเล่นเกมเดียวของวันเจอเลย <laughs> สนุกสนุกกันไปแล้วกันอย่างที่บอกเนาะช่องผมต้องดูให้สนุกไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้สมมติจังหวะวืดหลายจังหวะอยู่ <laughs> ไม่รู้ฟิกเข้าไปทำไมเหมือนกันเขาเรียกว่าเบอร์เบอร์ เอาละครับถ้าเพื่อนๆผมผิดหรือกดพลาดเข้าชมคลิปผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ไปเลยนะฮะแล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจผมที่ต่อไปด้วยนะทุกการกดไลค์ของเพื่อนทำให้ช่องเราการมองเห็นได้มากขึ้นนะครับช่วงนี้คลิปก็อาจจะน้อยหน่อยนะเพราะว่า ผมยังงานเยอะจริงช่วงนี้งานผมเยอะมาก สำหรับวันนี้ไปแล้ว see you.